อ่าผมที่ผมเลือกทางที่โล่งก่อนเออ ก็ เดี๋ยวกติกาการแจกเนี่ยผมดูคนแล้ว วัตถุมงคลของเราเหลือ พวกท่านไม่ต้องแย่งกันเลยเหลือ เพียงแต่ว่าเวลาที่ท่านรอนั้นอาจจะนานสักนิดหนึ่งนะครับ อ่าด้านท้ายยังว่างอยู่นะครับด้านท้ายยังว่างอยู่ อ่าท่านใด เข้าไปในบริเวณพื้นที่แล้วลืมลูกไว้ข้างนอกนะครับตอนนี้อยู่ที่ประชาสัมพันธ์นี่นะครับ อ่าแม่ชื่ออะไรครับ อ่าแม่ชื่ออะไรเอาบอกอาดิ
ข้าว
อ่าคุณแม่ข้าวลืมลูกทิ้งไว้ มารับได้ที่ประชาสัมพันธ์ที่นี้ อ๋ออยู่นี่เองไม่ได้ลืม คนมันเยอะแล้วบังมองไม่เห็น อ๋อ ได้ทุกคนนะได้ทุกคนเด็กอย่างนี้ก็ได้ อ่า
ว่า
อ่าน้องเด็กนักเรียนนะ อ่า พื้นที่ตรงนู้นนะยังว่างตอนนี้ผมยังไม่บอกนะครับว่า ตรงไหนที่เป็นหัวแถวตรงไหนที่เป็นท้ายแถว คือด้านโน้นยังมีพื้นที่ว่างที่ยืนได้และเดี๋ยวผมจะบอกว่าทางด้านไหนนั้นเป็นทางด้านหัวแถว
ตอนนี้เวลาห้าโมงยี่สิบนาที
คือได้รับการประสานมานะครับถ้า ความเป็นระเบียบเรียบร้อยเร็วก็จะล่นเวลาได้เร็วขึ้นนะครับ
กี่ตัวเนี่ยได้กี่ตัวเนี่ย นะพี่ได้กี่ตัวเนี่ย
ตัวเดียว
ตัวเดียวนะ
อ่า